เที่ยวเดียวต่อเดียว
กกอกสเตชันพบกับหมอหนุ่มค่ะ
รถทัวร์ต่อหนึ่ง
โชคดีนะครับ
ครับครับ
ไปตอนนี้เลยเหรอหมอหนุ่ม
ก็ตรวจสอบนู่นครับ ก็ต้องเช็คเน็ตเช็คอะไรโทรเพื่อนหาเพื่อน
ตัว อ๋อ อ๋อยังไม่ได้ไปตอนนี้
ยังยังครับ
ไปอีกแล้วนะครับ
เก็บตัว
พร้อมเตรียมพร้อมอีกแล้วนะครับ
ครับ ไปเช็คเช็คครับ
เตรียมพร้อมตลอดเวลา
ก็ไปไปเช็คตั๋วว่ามีรถทัวร์เดินทางไปภาคใต้เที่ยวเดียวไหม
เอ้า
ถ้า ถ้าของต่อผมก็ไม่ไป
เอาเหรอ
กลัวโดนของดีสองเด้ง
อืม
ครับถ้าเด้งเดียวมันก็
จะไปอีกแล้วนะครับนี่
มัน ครับ
เพราะว่าขับมอไซค์ไปดีกว่า
ก็บอก มอเตอร์ไซค์ต้องไว้ที่นี่ครับเพราะว่าต้องบินไปบินมาที่นี่ครับเดี๋ยวอยู่ที่นู่นก็จะบินมาที่สกลนครแต่ตอนนี้ต้องไปรถทัวร์
นี่อะไรครับได้อะไรไปบ้างครับเนี่ยสัมภาระ
ก็มีหมวกกันน็อกอันหนึ่งมีขนมมีผ้าขาวม้ามีสบู่ หมวกกันน็อกเอาไว้เช่ามอเตอร์ไซค์ที่นู่นต้องมีหมวกกันน็อกครับ
ระบุ
อืม
เพราะว่าเราจะไม่ใช้รวมกับคนอื่น
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะหมวกกันน็อกก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน
อืม ไปตอนไหนครับนี่
ก็เดี๋ยวไปเช็คดูครับถ้าถ้ารถทัวร์ไม่มีเที่ยวเดียวผมไม่ไปต้องไปเช็คที่มุกดาหารที่ร้อยเอ็ดนะ
โอเค อืม อืม
ให้เพื่อนเช็คให้กัน เพราะ
โอเคครับ
ถ้าไปสองต่อผมไม่ไหวผมกลัวเพราะว่ามันต้องผ่านกรุงเทพ
กลัว เออเข้ากรุงเทพอีกเนาะ
<laughs> ผมไม่ไหวกรุงเทพผมไป
โอเคโอเคครับ
กลับมากักตัวด้วยนะหมอหนุ่ม
ก็จะไปที่เกาะพะงันครับโดย
เอาแล้วเกาะพะงัน
เกาะพะงันยังไม่จบยังไม่จบ
เริ่มอีกแล้วนะโครงการเกาะพะงันเริ่มอีกแล้วนะครับ
ครับ
เอามาอีกแล้วนะเกาะ
ก็ต้องดูครับเพราะว่า
พะงันเริ่มอีกแล้วนะครับ
เตรียมตัวยี่สิบสี่โมง เพราะว่ามันมีรถทัวร์
ปีนี้ เดือนที่แล้วจะไปผ่าไปทางดงหลวงเลยนะครับผ่า
ครับ
แต่นี้จะบินแล้วนะครับจะบินเอาแล้วนะครับ
ก็พวกพี่ห้ามไว้นะก็เลยต้องหาทางใหม่นะ
อืม ครับ
เขาบอกมันมีที่ร้อยเอ็ดกับมุกดาหารนะครับมันมีรถทัวร์เที่ยวเดียวถึงท่าเรือดอนสักเลย
อืม
ผมก็เลยต้องแสวงหาก่อนครับ
ครับ
เพราะว่าไม่มีใครรู้อะไรก็ต้องดูเองครับ แต่จะให้นั่งรถทัวร์ไปที่เอ่อไปกรุงเทพอีกผมก็ไม่ไปครับมันหนองต่ออันตราย
ครับ
เมื่อวานผมจะกลับไปกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว
เนี่ย
เขามีตังค์นะเขาให้ตังค์ผมนะเมื่อวานเนี่ย
เอ้าเหรอ
เขาบอกหมอหนุ่มหมอหนุ่มเขายื่นมาให้ห้าร้อยผมบอกผมไม่เอา
อืม
แล้วเจ้าที่ตำรวจเขารับไปครับเขาบอกให้ตังค์ผมทำไมห้าร้อยเขาบอกเอาหมอหนุ่มเก็บไว้ใช้
เออ เออ อืม
บอกผมไม่เอาครับถ้าลุงนี้ผมไปกับเขาดีกว่าเขาออกค่าเครื่องนุ่งค่าให้เนาะ
โอ้ยเนาะลุงนี้ไปดีกว่าเนาะ
ใช่แต่ว่าแหมใส่ชุดขนาดนั้นผมก็คงไม่กล้านะ
อืม
เพราะแล้วผมไปเรียนมาสิบสี่วันนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ยผมก็เลยอยู่นี่ดีกว่านะ ก็ขอบคุณป้าคนเมื่อวานด้วยเนาะ
ครับ
แกก็จะจ้างรถเนี่ยแกมีตังค์นะคนเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ไม่มีตังค์นะครับแกเปลี่ยนชุดตรงนี้ด้วยนะเป็นชุดสีทองอลามทั้งชุดเลย
อืม
ผมก็คิดว่าเออกระเป๋าแกคงมีเป็นล้านแน่ๆเลย
โอ้โห
เพราะแกแกฟักกระเป๋ามาเห็นมีตังค์ไปปึกเลยแต่ผมอยู่ห่างๆผมไกลไกลๆนะผมดูแล้วล่ะแกฟักมา
หมอหนุ่มเอาตังใบนั้นไปฉีดแอลกอฮอล์ไหม
เพราะผมไม่รับผมไม่รับผมไม่ได้เอา
อ๋อไม่ได้รับตังค์จากเขา
ไม่ได้เอาไม่เอา
โอ้โหใจ ยูทูบ เมืองไทยเอยูทูบบ้านคุณนะครับให้ตังค์ก็ยังไม่เอานะครับ
ไม่เอาครับก็ตอนที่แกอยู่รถตำรวจนะแกเปิดกระเป๋ามาแกจะเอาตังค์ให้ผมผมเห็นว่าตังค์แกในกระเป๋าเป็นปึกเลยนะ
อืม อืม อืม
เพราะแกบอกว่าแกมีแฟนเป็นตำรวจ
อืม
แล้วแกบอกลูกแล้วแต่มานี่แล้วกลับเลย แต่แกบอกว่าหารถหารถไม่ได้ไงเดี๋ยวต้องประสานงานกับ
ตอนที่มาเนี่ยเห็นคนมาส่งแกที่นี่ หน้าลานแม่โสระพีแกลงเสร็จแล้วรถคันนั้นก็ไป
ก็เป็น ครับ
อืม เขา
เป็นรถรับจ้างครับเป็นรถรับจ้างใช่จ้างมาหกพันสองร้อยบาท
รถรับจ้างเหรออืม อืม
แต่แกก็ให้หารถอยู่นะ
จ้างมาส่ง จ้างมาส่งที่กกอก
ใช่แกให้หารถอยู่ครับ บอกว่ามีรถไปส่งไหมไม่มีใครไปส่งเลย
อือฮึ
ก็เลยแกบอกว่าให้แจ้งตำรวจหน่อย ผมบอกแจ้งตำรวจมาจับแกเปล่าแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือหน่อย
อ๋อแกเป็น
ผมก็เลย
แกเป็นคนบอกให้หมอหนุ่มช่วยเหลือ โดยการ
แจ้งตำรวจให้หน่อย
ให้หมอโทรแจ้งตำรวจมาช่วยเหลือแกหน่อย
ใช่ผมก็เลยตกใจเอาแจ้งตำรวจทำไมครับ
อ๋อ
ผมจะแจ้งแจ้งใครหรือว่าแจ้งใคร
ไม่ใช่หมอหนุ่มแจ้งเอง
ไม่ได้แจ้งเองเขาเป็นคนบอกเองว่าแจ้งตำรวจให้หน่อย
อ๋อ
ผมบอกอาจจะแจ้งทำไมครับจะแจ้งความจับใครไงเขาบอกเปล่าจะแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือหน่อยจะกลับบ้าน
อืม
เอฟ ซี ก็เลยบอกให้โทรไปหาหนึ่งหกหกเก้าก่อน ผมก็เลย
เอาหนึ่งหกหกเก้าก็มาเมื่อวานตอนเย็น
ใช่ครับผมก็เลยงงเนาะ
ค่ะ
มันจะรับป้าป้ากลับไปแล้วเนาะ
จะมารับป้ามาก็ไม่ทันแล้วป้ากลับไปแล้ว
ใช่ไปทันแล้ว ผมก็เลยบอกเขาว่าหนึ่ง หนึ่งหกเก้าประสานงานไปเจ้าที่ทุกหน่วยงานแล้ว
อือฮึ
แล้วบังเอิญคุณสัมภาษณ์ก็โทรไปหาที่ตำรวจกกตูมให้มารับป้า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี กับหนึ่งหกเก้าที่ประสานงานทุกที่ทุกอย่างเนาะ
อือฮึ
ป้าก็เลยได้กลับบ้าน
อื
เพราะว่าแกก็คิดไม่ถึงว่าจะกลับบ้านไม่ได้คิดว่าที่นี่มีเงินทำไงก็ได้เรียกรถมาก็ได้มันไม่ใช่งั้นนะครับ
ม อืม อืม แล้วแล้วหมอหนุ่มก็ได้ไอเดียที่จะ
ครับ
ทำเหมือนแกใช่ไหม มี
อ๋อคงคงไม่รบกวนเจ้าที่ครับ
ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงต้องรบกวนเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
จะไม่ ใช่ไม่ครับผมก็คือว่าถ้าไม่มีรถมารับผมก็ไม่ไปใช่
อืม ไปเอง อ่าไปเอง
ไปเองไปเองครับ
ค่ะ
อ่าตามเมื่อวานผมก็ไม่ได้เอาเนาะเขาให้ใช่
ไปเองนั่งเครื่องบินไปด้วย ถ้ามีรถทัวร์สายยาวก็ไปแต่รถทัวร์
ก็ไปไม่มีก็ไม่ไปครับ
ไม่มีก็รอนั่งเครื่องบิน
เพราะว่าถ้านั่งรถทัวร์มันต้องไปนั่งสกลนคร
จ้ะ
แล้วไปลงหมอชิด
อือหือ
หมอชิดก็ต้องไปต้องนั่งรถไปที่ต่อไอ้สายใต้มาตลิ่งชัน
อือหือ
แล้วนั่งรถทัวร์ไปใต้อีกสามต่อผมก็กลัวสิครับเพราะพื้นที่เสี่ยงขนาดนั้นเนาะ
อืม จ้ะจะได้กักตัวเป็นระยะระยะ
มัน ใช่ <laughs> ยานี่มันไม่ไม่ไหวนะครับโอเคครับขอบคุณครับก็ดู
ขอบคุณครับหมอหนุ่มเดินทางปลอดภัยเด้อ
มีอะไรกัน ครับ
ถ้าหากได้เดินทาง
ครับ
ขอให้โชคดีจ้านะคะ
ครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กกกกอกสเตชันด้วยค่ะนะคะ